น้องมีนไปนั่งตรงนู้นค่ะ
เดี๋ยวขี้เกียจอ้อม
อย่าเพิ่งโดนพ่อหรอก
ไม่ขี้เกียจออก
ไปนั่งตรงนู้นค่ะ
T57 นะ T57 ขึ้นไปตรง E5 เลยนะครับขึ้นไปแล้วหลบไว้ก่อน E4 หลบกลางเขาไว้ก่อนนะครับเป็นกำลังเสริม ลาย B นะครับแบ่งกันหลบนะอย่าอยู่ที่เดียวกันนะครับแบ่งกันหลบถ้าหลบไม่พออย่าเพิ่งไปเสริมนะครับ หลบหลังไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รถกลางหลบดีครับรถกลางหลบครับ
น้องมีนอย่าเพิ่งโดนพ่อค่ะ
รถหนักใจเย็นนะครับรถหนักใจเย็นนะครับ
เอ้าใครตายแล้ว
มัน
ยังไงวิ่งไปตายคนแรกเลย ออกมาเจอตาเอพอดี
บานเลยบานเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เรารู้แล้วมันมาฝั่งนะ คิมแย่ลายน้ำหน่อยนะแค่แย่ๆนะ มันมีอัตจรไหมครับ มีใครโดนบ้างไหม
โน จะเอ๋ นี่
น้องเมย์อยู่เฉยๆนะน้องเมย์นะ อัตจรยิงลายน้ำก่อนนะครับอัตจร คิมไม่แลกนะคิมแค่แย่เฉยนะแย่สเกลเฉย
เยี่ยม
ไม่เอาไม่อยากแลกอะไรเจ็บ
ไม่ต้องกลัวน้องครีมผมอยู่ข้างบน
อืม
ตายก่อนเลย
โอ้โห
คุณเปียกขยับมาตรง121อยู่ครับคุณเปียก มีใครโดนอัตจรไหมครับผมอยากรู้ว่ามันมีอัตจรหรือเปล่า
ไม่โดน เล่นมันดีโอเคเนี่ยโอ้ โหไม่รู้
อย่าอย่าอย่า
แมนอย่าแลกเยอะนะแมนอย่าแลกเยอะนะรถใหญ่ดันๆไว้หน่อยครับรถใหญ่ดันๆไว้หน่อย
ตาย
E5 ครับ E5 นะครับดูขวาให้ด้วยนะดูขวาให้ด้วย สวยครับสวย
นี่มันยิงจะไปทีแล้ว
โอวีเจเนี่ย
ว่ายโดน
WT W ช่วย WT ช่วยลายน้ำครับ WT ครับ มันเทลายน้ำครับมันเทลายน้ำ I7 ครับย้อนครับ I7 T57 คุมครับคุมลายน้ำนะ T57
ทราบ
เอาอีกแล้ว นัดเดียวนั่นแหละ140นัดเดียว
Reload ครับ reload
ลายเขาให้เหลือไว้แค่2คันนะครับ เหลือ E 100
WC ข้างหลัง
ครับ E 121ครับ
7
คุณเปียกช่วยหลังได้คุณเปียก รถกลางช่วยลายเขานะครับรถกลาง
รถหนักเยียบเลย
คุณเปียกผมว่าดูข้างหลังดีกว่าคุณเปียก E3 กับ E4 ครับ E3 E4
โอ้ E5 ขึ้นมาผมแล้ว
อีซี กำมลา
ไปตรงไหน
เครื่องเน้นๆน่ะ
เขานี่ใช่ป่ะ
เอาเครื่องอย่างเดียว เครื่องมันเสียบมันง่ายนี่แล้ว
เดี๋ยวบูบ้านะครับยิงแล้วหลบนะครับยิงแล้วหลบไม่เสี่ยงนะครับ WT
น้องเม
113
ระวังหลัง WT
ย์น้องเมย์ น้องเมย์ระวัง E5 น้องเมย์
113
E5 เล็งอยู่
สวยครับสวย ช่วยผมด้วยมันเยอะมาก ช่วยด้วยช่วยด้วย 3คันช่วยด้วย
ร้อยเจอได้ป่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมวิ่งไปอยู่
สวยครับสวย
สวยคุณเปียกสวย
ไอ้เจ็ดเก็บไอ้เจ็ดก่อนนะครับไอ้เจ็ด
E5 E5 นัดเดียว
เอ้าร้อย
ใจเย็นนะใจเย็น เรามีอาจารย์นะครับใจเย็นนะครับสวยครับ ถอยถอยไอ้เจ็ดถอยไอ้เจ็ดถอย สวยครับ
โอ้ยแมนโดนยำอ่ะ
ไอ้เจ็ดสวย
นัดเดียวเพียเจ็ด
ยิงให้เจ็ดก่อนยิงเลยให้เจ็ดก่อน
ติดซากพี่กำมะลาติดซาก
อืดไว้ครับอืดไว้อืดไว้
ตายซะอีเลย
พี่ซันวิ่งลงไปพี่ซันวิ่งอ้อมหลังอีร้อยอีร้อยคันนู้นนะ
C57ไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวเก็บให้
โอ้
ครับผม
พี่ซัน
เอ้า
ร้อย
บอก
ร้อยดูร้อยก่อน
แล้วให้วิ่งตรงไปหาอีร้อย
เก็บมันอ่ะไอ้ที57อ่ะ
นัดเดียวพี่นัดเดียว
รับทราบรับทราบสอง วิ
เบิ้ม
ลิงมันบุ้ม
บึ้ม
เยี่ยม
ไอ้เนี่ยคุณดงก็ยิงไม่ตายอ่ะ
เหลือ9%เหลือทำไมเนี่ย
อืม
เหลือไว้ให้มันยิงเรา